ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาทำขนมปังหมูหยองกัน นี่เลยก่อนอื่นก็เตรียมขนมปังไว้นะ เลย แกะถุงก่อน เป็นหมูหยองที่เราเพิ่งซื้อมานะ แกะถุง โอเค เราก็เอาหมูหยองเนี่ยค่อยๆใส่ไว้แบบนี้นะ ใส่อีกไหม จากนั้นนี่เลย น้ำสลัด เป็นน้ำสลัดที่เขาแถมมาจากพวก อาหารนะที่ซื้อ แล้วก็เอามาทำเป็น ขนมปังหมูหยองได้ น้ำสลัดเจ้าเนี่ย รสเด็ดเลย เสร็จแล้วครับ ขนมเบรกสำหรับวันนี้ขนมปังหมูหยองน้ำสลัด ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ